ดังได้อีกนะ
เป็นนิรันดร
ไม่จุใจไม่จุใจผมขออีกหนึ่งรอบ1 2ไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อธิษฐานแล้วเป่าเลยฮะ
<laughs> ค่ะก็โหขอบคุณมากนะคะขอบคุณ ไม่รู้สิ <laughs> มันมากกว่าของขวัญเนาะ
ครับ ตื้นตัน ดีใจ ปรบมือให้สาวคนนี้ดังๆฮะ
นิดนึงแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> มันมาแล้วมันหยุดไม่ได้นะ ก็โอ้โหวันนี้โชคดีมากนะคะก็ ไปทัวร์สัมภาษณ์มา 2-3 วันแล้วนะคะแล้วก็ เมื่อเช้าก็ตื่น ตี 5เหมือนกันนะคะก็6 โมงเช้าก็เลยโทรกลับบ้านไปขอพรคุณยายคุณพ่อคุณแม่แล้วเรียบร้อยนะคะจริงๆวันเกิดในมุมของตายเองก็ไม่เคยในมุมของตัวเองไม่เคยคิดว่า
ครับ
จะต้องมาทำอะไรพิเศษไม่ได้คิดว่าจะต้องไปงานกินเลี้ยงไปแบบ มีเค้กคือโดยส่วนตัวไม่ได้ถึงขนาดนั้นขอแค่ว่าได้รับพรจาก
ครับ
บุพการีคนที่ให้ ชีวิตเรากับคุณยายเพื่อผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจแล้วได้อยู่กับครอบครัวก็ดีใจแล้วแต่ว่า
ครับ
วันนี้ มันพิเศษ <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนคือจริงๆนะคะทุกปีก็รู้สึกอย่างนี้ตลอดแล้วก็ ขอบคุณที่ทุกคนให้ กำลังใจให้ความรักแล้วก็วันนี้เป็นของขวัญที่พิเศษมากนะคะแค่นี้แค่นี้จริงๆแค่คำอวยพรไม่ต้องมีอะไรมากกว่านี้นะคะอันนี้มันมากกว่าอะไรที่มันมีมูลค่ามากมายกว่านี้แล้วขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆคนก็ขอให้ สิ่งที่ต่ายขอพรให้กับตัวเองตั้งแต่เช้าแล้วนะคะว่าขอให้มีชีวิตที่มีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงมีหน้าที่การงานแล้วก็มีทุกคนที่ให้กำลังใจแบบนี้ตลอดไปก็ขอให้สิ่งที่ต่ายเองขอทุกๆอย่างก็ขอให้ทุกคนได้รับเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่า